เงื่อนต่อไปใช้ทำ หน้าที่ในการที่จะใช้ผูกรั้งนะครับนะมีชื่อเงื่อนว่าผูกเงื่อนผูกรั้งก็คือไว้รั้งไว้ดึงปรับตึง นะผูกรั้งกับนะ ส่วนใดส่วนหนึ่งได้แล้วเราต้องการดึงให้เชือกเส้นนี้มันตึงมากๆนะครับวิธีการก็คือเราก็ต้องมี นะฮะเราอาจจะไปรั้งไปผูกกับ สมอบกหรือ อะไรก็แล้วแต่เราก็จะไปอ้อมสิ่งที่เราต้องการผูก นะครับจากนั้นก็คือ เราจะทำการนะครับ เราก็จะใช้ส่วนนี้ ส่วนปลายด้านเนี้ยอ้อมทับไปด้านบน นะครับแล้วก็ทำเป็นขดลวดเป็นขดลวด2อ้อมพัน2รอบ1รอบ2รอบ นะครับจากนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะทำให้มันเป็นขดลวด นะครับอย่างนี้ จัดนะครับตรงนี้มันจะมีแรงดึง ตรงนี้มันจะมีแรงดึงจากตรงนี้กลายเป็นขดลวดอย่างนี้ นะครับ ดึงตรงนี้ให้แน่นนะครับขดลวดแน่นแล้วเราจะเก็บปลาย วิธีเก็บปลายมี2อย่างคือทับด้านบน นะครับ แล้วดึงตรงนี้ล็อกให้แน่น อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับ ล็อกแน่นเมื่อเราล็อกแน่นแล้วเนี่ย นะครับเวลาที่เราล้างเนี่ย มันจะไม่ลูดไป นะครับมันจะไม่หลุดไปแต่เราสามารถจะปรับ นะให้มันหย่อนให้มันตึงได้ จากตัวขดลวดตัวนี้ ปรับหย่อนปรับตึงได้นะครับขดลวดตัวนี้มันรูด ปรับหย่อนปรับตึงได้อีกวิธีหนึ่ง คือแทนที่จะล็อกแบบนะครับ นั้นเราจะล็อกอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกับอีกเงื่อนนึงเรียกว่าพลูสิกคือล็อกทั้งใต้ แล้วก็วนลงมาสังเกตก็คือ เชือก ตรงนี้มันจะขนานกันมันจะออกมาเป็นขนานกันนี้ออกไป วิธีนี้เราก็เรียกว่าเป็นการล็อกอีกแบบหนึ่งก็ได้ ทำได้2แบบ นะครับ ก็ล็อกไป นะครับล็อกให้แน่น มันก็จะทำการล้าง นะครับ แล้วก็ปรับความตึงได้ด้วยการรูด นะครับ ตึงได้โอเคนะอันนี้ก็เป็นเงื่อนผูกรั้ง